สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยเช้าๆ เราอยู่ B138 บ้านข่อยลำปางนะครับตีมาจากพะเยา มีสองงานนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่ได้เข้าไปนะครับท่านผู้ชม เละ มาดูเกียร์ลิงหน้างาน พาท่านผู้ชม ชมการทำงาน เข้าไป โอ้ละนะครับท่านผู้ชม ครับรถเข้าไม่ได้ก็ต้องเฝ้า เครื่องมืออยู่แถวๆนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เลยเก็บคลิป เช้าๆสักคลิปนะครับก็หน้างานก็ประมาณเนี้ยครับ แมคโครปาดหน้าดินไปหมดอะตำหลักเละนะครับเข้าไม่ได้ เนี่ยนะครับ เครื่องมืออยู่รถนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไป เฝ้าเครื่องมืออยู่ นะครับท่านผู้ชมก็เป็น ไม้แคบนะครับ ก่อนลงเหล็ก มีสองงาน เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สองเสร็จแล้วไปเบอร์หนึ่งแล้วนะครับ ก็อัพคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ RB 138นะครับมันคอยลำบาก มีสองงานนะครับแต่ไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับท่านผู้ชมครับ ติดรถเยียบติด แชะด้วยนะครับก็เลยไม่ได้เข้าไป เนี่ยครับพาท่านผู้ชม ชมหน้างานอยู่นะครับ ชมบรรยากาศ ชมวิวเช้า RB 138ข้ามเขาลูกนี้ไปก็ RB 139 39ก็ไปเจอช่วงตัดพหลโยธินพอดีนะครับ พหลโยธินอยู่เนี่ยนะครับมาจาก300 เมตร ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศเช้าๆนะครับ อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็มาปาดหน้าดินก่อน เละนะครับ เดี๋ยวเราไป ต่อที่ บ้านปงเตานะครับท่านผู้ชม ครับแล้วเราจะเลยเข้าไปในอำเภอเมืองงาว อำเภองาว ก็ หน้าฝนก็ แบบนี้แหละทุลักทุเล ลำบาก คลิปก็ไม่ค่อยได้ลงงานก็เยอะ ก็มีจังหวะก็ อัปเดตความคืบหน้าครับท่านผู้ชมนิดๆหน่อยๆ ครับให้เห็นว่าการก่อสร้างไปถึงไหนแล้วครับ เรา ติด รถ เยียบเนี่ยนะครับก็เลยเข้าไปถึงด้านในไม่ได้ ครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับไปเจอกัน ที่บ้านปงเตา ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิป การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้งานเยอะ สวัสดีครับ